มันเล่นเก่งคือพ่อเนี่ย ออกกันเร็ว แล้วน้ำวนเร็วแวน เร็วปกป้องแย่งมา ไอ้ซัว โกโกโกเตะน้ำวนเร็วน้ำวนแย่งมันแย่ง ปกป้องจับ ปกป้องจับ เร็ว พ้นเร็วดิพ้นพ้นเร็ว เร็ว เย้ โอ้3-1สีเขียวไม่ย่อท้อ เร็วไอ้บ้าปกป้องเลี้ยงไปเร็วโฟกัสเร็วออกกันสู้กันออกกันถ้ามันชื่อไอ้เลโก้แย่งไป โอ้โห ไป มาสายแล้วเนี่ยมาในเช้าเลยเป็นปกติไอ้ยิงปะตายยิง ละพลเร็วละพลยิงลูกอีกแล้วยิงยิง แม่เอ้ยมากูโจ เลโก้ เลโก้ เลโก้เตะสุกัสเร็วตาตาเลี้ยงมาเร็วสกัดเตะยิง เร็ว ปกป้อง เร็วเตะ พลเร็วออกกัสเร็ว โอ้โห สีเขียวยิงยิงยิงโอ้เลโก้สกัดออกมาเตะไว้ เร็ว